สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมนาย C9 Channel กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรายการ C9 News Update นะครับ ในที่สุดนะเราก็ มีประกาศจากทางผู้พัฒนาแล้วนะครับว่า จะมีการปิดเซิร์ฟวันนี้นะครับ ตอน 10 โมงเช้านี้เองนะครับ อีกไม่นานนะครับ เพื่อจะเปิดใช้งาน Wealth Transfer Worldwide นะครับ ก็คือเปิดใช้งานระบบเทรดทั้งหมดอีกรอบนะครับ เขาบอกว่า จะมีการ downtime tonight tonight นี่จะถึงฝั่งของอเมริกานะครับ นะก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Wealth Transfer ก็คือระบบเทรดทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เทรดระหว่าง Player เทรดใน Trade Post นะครับ Guild Treasury นะครับ ระบบ คลังของกิลนะครับ โดยทุกเซิร์ฟเนี่ยจะปิดพร้อมกันนะครับ ถ้าเป็นเวลาประเทศไทยก็คือ 10 โมงเช้านะครับ โดยจะปิดทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ มารอรุ้นกันครับว่าหลังจากมีการปิดเพื่อปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตรงนี้ไปเนี่ย <laughs> เราจะได้ เจอกับอะไรใหม่ๆนะครับ จะมีสิ่งอะไรแปลกใหม่เกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับเกม New Bug นะครับ New World นั่นเองครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค สวัสดีครับผม